สวัสดีค่ะพบกับ AIR TRICK ทริคดีๆหนึ่งนาทีจาก AirDrop ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูด ห้า อย่างที่ต้องพกเวลาไปด้านนอกค่ะ ทาดา อันนี้คือกระเป๋าของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ห้า อย่างที่เราควรจะเอาไปด้านนอกเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลยทิชชู่ เพราะว่าสำคัญมากนะคะ เวลาไปด้านนอกเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรกันบ้าง เราต้องพกไปด้วยนะคะเพื่อความสะอาดค่ะ อันดับที่สองนะคะ อากาศเมืองไทยอ่ะมันร้อนมาก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพก พัดลมติดไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งร้อนทั้งอยู่ ไม่ไหวเลยค่ะค่ะ ส่วนอย่างที่สามแล้วก็อย่างที่สี่ก็จะเป็นแนวเดียวกันเลยนะคะ ก็คือ power bank กับสายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์ค่ะ เพราะว่าเราไปด้านนอกเนี่ยเราไม่รู้นะคะว่าแบตโทรศัพท์หรือว่าแบต iPad เราเนี่ยจะหมดเร็วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องพกด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้ชีวิตนั่นเอง ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นสิ่งที่ขอยกตัวอย่างให้ผู้หญิงหรือว่าคนที่ดูแลตัวเองแล้วกันค่ะ ก็คือกระเป๋าดูแลตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหวีกระจกนะคะ ก็ควรจะพกไปด้านนอกด้วยมาของเราเนี่ยก็จะเป็นมีหวี แล้วก็จะมีกระจกค่ะ เวลาไปด้านนอกจะได้แบบว่า ส่องด้วยว่าหน้าเราเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็สองอย่างที่พกบ่อยๆค่ะ ก็คือลิปสติก เพราะว่าปากซีดไม่ได้ จะไม่มีแรงเดินค่ะ ก็หมดกันไปแล้วนะคะกับ ห้า อย่างที่ควรพกในกระเป๋าเวลาไปด้านนอกนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับหลายๆคนเวลาไปด้านนอกก็อย่าลืมพกของพวกนี้ไปด้วยนะคะ เพื่อความสำคัญในการใช้ชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ